สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมในมื้อนี้ พบเจอกับผมชูเจริญทางช่อง YouTube นักมวยกินแซ่บแบบบ้านๆครับมื้อนี้ก็นี่แหละครับ ได้มาม่ามาเลเซียมาเพิ่นว่าเผ็ดที่สุดว่าซั่นเผ็ดที่สุดของมาม่าผมก็เลยหามากินเบิ่งครับ <laughs> ก็จักสิกินได้บ่ได้ดอก ผมมันอยากชิมเบิ่งนะครับ มามาเดี๋ยวผม ใส่ซอสก่อน อันนี้สามครับเด้อครับผมนี่สามครับ ผมนี่สู้ได้จักครับบุเอ้ยดำปื้อๆทั้งเส้นกับพยายามสิกิน ให้ได้หลายที่สุดแหละครับบ่รู้ว่าสิเผ็ด ผมสิได้ส่ำใดเผ็ดคักก็สิบ่ไหว <laughs> ก็เลยลองแค่สามครับผมอืมซอสกินแปลกๆครับก็จั่งว่าแหละ ของมาเลเซียเนาะครับ เพิ่นว่า ใส่ครบสามซอสสามถุงแล้วครับ มามาครับ กินไปเบิ่งไปพร้อมๆกันโอ้ตาเผ็ดอยู่ครับผมเหงื่อแตกครับผม <laughs> ผมอัปโหลดคลิปแรกลงไปแล้ว คลิปแรกคลิปสองนี่แหละครับ ก็เห็น มันมั่วๆนะครับ เพราะว่าผมมันเป็นใหม่เนาะครับ มือใหม่ช่องใหม่บ่ทันได้มีทุนบ่ทันได้ซื้อซื้อบ่ทันได้ซื้อกล้องแพงนะครับได้เอาอันนี้ถ่ายก่อนก็เลยมั่วๆจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องให้อภัยกันเนาะครับ <laughs> สู้ชีวิตไปครับผม อันนี้ก็มาครับมา เอาคำแรกผมเริ่มเลย ลุยเลย มาครับเออได้การครับเหงื่อท่วมจอครับมื้อนี้ รสชาติเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ครับ ก็ถือว่ากินได้ครับผม แม่งสองดอกเหี่ยแตกเลยครับผม น้ำซอสสิหวาน หวานหวานแต่ว่าสิเผ็ดกว่าครับ เออ อืม สามคำรู้เรื่องเลยครับ เออ ปาดโธ่ มันเผ็ดคือความเพิ่นว่าอีหลีครับผม เผ็ดฮอดคอแหม ลงคอเผ็ดคักอีหลี ไห้แล้วครับมื้อนี้ ผมขอกินน้ำก่อนครับ ป๊าด สิบ่ได้แกะเกลือแกะน้ำปลาติครับบาดนี้ กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เออ คักอยู่ เปิด ผมก็หัวก็เคยพ้อนี่ล่ะ ป๊าด แม่นผู้ใดเป็นคนคิดเนี่ย สุดยอดอีหลีครับผม บักพริกประเทศนี่ ไห้ก็ล่ะ โอ้ ขออนุญาตกินน้ำอีกเทื่อนะครับ โอ้ สิบ่ได้หาเกลือหาน้ำปลามาแกะกินติครับบัดนี้ มันสิเซาเผ็ด อ่า อ่า โอ้ ผมเหี่ยแตกเต็มตัวเลยครับผม เอา คำสุดท้าย เหี่ยเต็มตัวเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ คันบ่สุภาพแนวใดก็ได้ คันเหลือโตนสงสารเมตตาก็ช่วยกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับผม คันทิชชู่ติดหน้าก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ มันบ่ได้เผ็ดคือพริกบ้านเฮาเลยครับคันพริกบ้านเฮานี่ผมสิ เผ็ดอยู่ปากนี่ไหมครับ อันนี้มันลงคอพี่ โอ้ ครับผมขออนุญาต ลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ครับก็ขอบพระคุณคนที่กดติดตามให้ผมและเป็นกำลังใจให้เด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปของผม ขอบคุณครับ